12แสงสีรุ้งของการเปิดใช้งานร่างกายแสงวิญญาณ สวัสดีคุณที่รัก ขณะนี้เรากำลังประสบปัญหา การเปิดใช้งานเกตเวย์ 1212 เนื่องจากมีพระจันทร์ใหม่ในราศีธนู ตรงกับศูนย์กลางกระแสน้ำวนของกาแล็กซีในขณะที่เกตเวย์ 1212 ทำงานอยู่ รังสีสายรุ้งคริสตัล 12 12 ดวง จากมิติสากล 12 มิติ จะจุดประกายแสงและเสาหลักที่สงบนิ่งมากขึ้น 12 คือรหัสเปิดใช้งานกำลังมาแรงในสนามขณะนี้หากคุณต้องการเร่งการตกผลึกร่างกายแสงแห่งวิญญาณของคุณ คุณยังสามารถลงทะเบียนได้ที่นี่ ดวงอาทิตย์จะสิ้นสุดระดับสุดท้ายของราศีธนู ในวันพฤหัสที่ 21 ธันวาคม 2023 เราเฉลิมฉลองคริสมายันประจำปีในวันที่สั้นที่สุดของปีและการกลับมาสู่แสงสว่างในซีกโลกเหนือ คริสมายันเป็นวันที่เราตระหนักถึงความสงบนิ่งของความสมดุลสากลในวงจรแห่งชีวิต คริสมายันเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ 0 องศา ราศีมังกร ในขณะที่ระบบสุริยะอยู่ในแนวเดียวกันกับใจกลางกาแล็กซีคริสมายันเกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์หยุดนิ่งระหว่างแสงสว่างและความมืด มันคือจุดสมดุล ศูนย์ของการสร้างสรรค์ทั้งหมด อาจรู้สึกเหมือนคุณถูกระงับระหว่างระบบเก่าที่กำลังจะตาย และการระเบิดของ New Earth มันเป็นการหยุดชั่วคราวที่เป็นสากลเมื่อทุกอย่างกลายเป็นศูนย์ มันเริ่มต้นการปรับโครงสร้างระดับโลกของจิตสำนึกของมนุษย์ การสร้างสรรค์ทั้งหมดหมุนวนเป็นวงกลมในสาขามอร์ฟิกของการเชื่อมต่อกัน เติมพลังโมเมนตัมและวิวัฒนาการไปข้างหน้า ไกอาได้เข้าสู่วงจรการหมุนที่เร่งขึ้นโดยเริ่มต้นความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีสติ เราต้องขอขอบคุณมากในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ในขณะที่โลกกำลังตื่นตัวและเปลี่ยนไปสู่จิตสำนึกที่ขึ้น 12 21 หมายถึงผลสะท้อนของสิ่งที่ตรงกันข้าม 12 21 คริสมายันเป็นจุดนิ่งของความสมดุลภายในที่ลึกล้ำ ทุกสิ่งที่ไม่สมดุลจะรู้สึกได้อย่างเข้มข้น เมื่อดาวพลูโตสรุปวันสุดท้ายในราศีมังกร ซึ่งเป็นตัวแทนของระบบปิตาธิปไตย ยุคของชาวราศีกุมที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น เรากำลังสร้างสังคมใหม่แห่งการเชื่อมโยงกันอย่างมีสติ Galaxy Aquarius รีเซ็ตและลอกคลื่นในทุกด้านของชีวิต สิ่งที่คุณเริ่มต้นในช่วง 12 12 12 21 เกรดเวย์จะกระเพื่อมเข้าสู่สนามควอนตัมของความเป็นไปได้ทั้งหมด เมื่อคุณใกล้ถึงวันคริสต์มายันประจำปี วันที่ 21 ธันวาคม ปล่อยให้จินตนาการของคุณโลดแล่นไปในสนามโฮโลแกรมควอนตัม คุณกำลังอยู่ในกระบวนการของการกำเนิดชาติแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของจิตวิญญาณของคุณ เราค่อยๆเปลี่ยนจากยุคราศีมีนไปสู่ยุคราศีกุมมาหลายปีแล้ว เมื่อเราเคลียร์ตัวเองจากกรรมส่วนรวมในช่วงยุคราศีมีน เราก็เริ่มรับอิสรภาพที่รู้แจ้งมากขึ้น หลายศตวรรษที่ผ่านมาได้เผยให้เห็นว่าระบบลำดับชั้นจากบนลงล่างนำไปสู่การทุจริต และความไม่สมดุลของอำนาจที่ไม่เป็นประโยชน์สูงสุดของสังคมอย่างไร บทเรียนแห่งยุคปิตาธิปไตยฝังอยู่ในจิตใจและความคิดของมนุษย์ มันไม่ยั่งยืน ตราบใดที่โลกยังขับเคลื่อนด้วยอัตตา มนุษยชาติจะต้องดิ้นรนเพื่อให้บรรลุอุดมคติของชาวราศีกุม ในเรื่องเสรีภาพส่วนบุคคล และการทำงานร่วมกันภายในสังคมที่เจริญรุ่งเรือง เส้นทางแห่งความก้าวหน้าต้องเปลี่ยนไปสู่ระบบวงกลมใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจของชุมชน การเปลี่ยนแปลงบางส่วนที่เราคาดหวังได้ในระบบปฏิบัติการแบบวงกลมของ New Earth การเปลี่ยนจากทุนนิยมไปสู่ทุนมนุษย์ การเปลี่ยนจากลำดับชั้นจากบนลงล่างไปสู่แวดวงนวัตกรรมและการประดิษฐ์ การเปลี่ยนจากเมืองใหญ่ สู่เมืองอัจฉริยะ และชุมชนขนาดเล็ก การเปลี่ยนจากหน้าที่หรือภาระผูกพัน ไปสู่ความร่วมมือและการบริการที่แท้จริง การเปลี่ยนจากเส้นเวลา เป็นการไหลของพลังแบบวงกลม เมื่อเรารวมกันจากทั่วทุกมุมโลก เราได้ปลูกฝังสนามดาวเคราะห์ ด้วยแม่เหล็กโลกใหม่ จิตสำนึกและการแทรกแซงโฮโลแกรม ในขณะที่เราเปลี่ยนแปลงวิถีแห่งมนุษยชาติ เราจะท่วมสนามด้วยแรงสั่นสะเทือนของความรัก ขณะที่เรารวมตัวกันกับเมตาตอน เราจะกระจายสันติภาพของโลกไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด สู่ตารางคริสตัล สู่พอร์ทัลสตาร์เกต และสู่ชุมชนส่วนรวม เมื่อไกอาอยู่ในแนวเดียวกับกระแสน้ำวนของกาแล็กซี พลังงานชีวภาพของคุณจะได้รับการกระตุ้น รหัสคริสตัลไลน์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายแสงที่หลับไหลจะตื่นขึ้น พร้อมกับความรู้สึกสำนึก รหัส การขึ้นสู่สวรรค์ของจิตวิญญาณของคุณตื่นขึ้น เมื่อโครงการทางพันธุกรรมวิวัฒนาการไปสู่การคลี่คลายควอนตัม แสงวิญญาณของคุณปลุกร่างกายแสงที่นอนนิ่งของคุณให้ตื่นขึ้น เปิดใช้งานภาชนะแห่งแสงที่ใหญ่กว่า ซึ่งเป็นบ้านของจิตวิญญาณของคุณ เป็นการคืนสู่เหย้าและการตื่นตัว